เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมครับก็เรามาต่อกันเลยนะครับจากคลิปที่ผมไปทำภารกิจนักจู่โจมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมทำภารกิจครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปออกปล้นกันนะครับผมคุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์เยอะๆให้ด้วยนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็ขอฝากอีกอย่างนะครับผมคุณผู้ชมครับผมรับเล่นนะครับลุยตามสถานที่ต่างๆนะครับผมคุณผู้ชมก็ถ้าใครสนใจอะไรยังไงทักมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับก็ซ่อมปืนด้วยนะครับผมกระบอกละ2 บาทนะครับผมโอเคคุณผู้ชมก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม โอเคคุณผู้ชมมาดูบ้านกันนะครับผมก็สำหรับบ้านที่จะปล้นวันนี้นะครับก็Foxy นะครับ PC 1802นะครับผมคุณผู้ชมก็อันนี้ก็ถ้าใครอยากจะมาปล้นอะไรอย่างนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้เข้า YouTube ก่อนนะแล้วก็ พิมพ์คำว่า last day on earth survival นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อบ้านที่เราจะไปปล้นนะครับผมคุณผู้ชมโอเคสำหรับหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปปล้นกันนะครับผม โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็อันนี้ผมจะเอาล้อ ATV นะครับกลับไปบ้านก่อนนะครับก็เป็นการเอากลับบ้านโดยทางลัดนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะเดินออกไปนอกแมปแล้วก็กลับบ้านนะครับแบบนั้นนะครับจะทำให้บ้านหายภายใน5วิแค่นั้นนะครับจะหายไปเลยนะก็ผมแนะนำนะครับให้ทุบกล่องให้พังแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวซอมบี้นะมันจะมาตีเรานะครับเราก็ปล่อยให้ซอมบี้มันตีเรานะครับแต่ว่าเราเคลียร์ซอมบี้ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เรา ตีซอมบี้ให้เลือดเหลือน้อยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ให้ซอมบี้มันตีเราตายนะครับก็คือเราจะกลับบ้านไปเลยนะแต่ว่าบ้านจะไม่หายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอาของที่ไปใส่มอเตอร์ไซค์ไว้นะครับเอาไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็กลับมาเอาของอีกรอบนะครับผม โอเคคุณผู้ชมเนื่องจากอันนี้ผมเอาสุนัขมาด้วยนะครับแล้วก็สุนัขมันไล่กัดนะแต่ว่าผมต้องทำให้สุนัขมันเหนื่อยก่อนนะครับมันจะได้ไม่กัดเนาะ มันจะได้ไม่เสียแผนนะครับ ก็คือถ้าสมมุติซอมบี้เลือดมันเหลือน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าหมาเรากัดไปอย่างเงี้ยซอมบี้มันก็ตายเราก็กลับบ้านไม่ได้นะครับผม โอเคอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือกลับบ้านทางลัดนะครับหลังจากนั้นก็ให้เอาล้อ ATV ที่เราใส่ไว้ที่มอเตอร์ไซค์นะครับเอาไว้ที่บ้านก่อนนะครับหลังจากนั้นก็กลับไปที่บ้านที่เราปล้นเหมือนเดิมนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับก็มาถึงแล้วนะก็จัดการต่อยซอมบี้นะครับผมแล้วก็เก็บของเหมือนเดิมนะครับก็เลือกของได้ตามใจชอบเลยนะครับใครที่มา บ้านหลังเดียวกับผมนี่ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับสำหรับล้อ ATV นะครับผมโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปไล่เก็บของกันเลยนะครับ ก็สำหรับของนะครับของผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับที่เลือกเอากลับไปด้วยนะครับผมคุณผู้ชมครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะครับ พอกลับมาถึงบ้านนะครับอย่าลืมนะครับแบ่งของให้นักจู่โจมด้วยนะครับผม ส่วนของที่จะแบ่งให้นะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะถ้าคุณผู้ชมมีน้อยก็ให้น้อยๆนะครับส่วนอันเนี้ยของผมที่เอาของให้มาเนี่ยก็คือพวกเป็น skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งไอของพวกนี้ผมเปิดมาแล้วนะครับซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา ของอันนี้ให้มันด้วยนะครับผม อยู่ไหนวะนี่กระป๋องเปล่าใส่มาให้มันด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็ กระป๋องเปล่าในนี้มีอีก20นะมีขวดเปล่าด้วย เอาขวดเปล่าไปด้วยนะครับแล้วก็C4 ที่จริงจะให้มันดีหรือเปล่าวะ ขาดอีก2ชิ้นนะครับเอา C4 ไปให้มันด้วยก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจนะครับผม ไก่เอาไปโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ อย่างแรกเลยที่ได้มาเยอะมากๆเลยนะครับคือล้อ ATV นะครับเดี๋ยวเราจะเอาล้อ ATV ครับไปใส่ ATV กันนะ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนของแต่ง ATV เนี่ยไม่ใช่ของแต่งของที่จะเอามาประกอบ ATV ก็ยังเหลืออยู่พอสมควรนะครับผมคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม